สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันไม่มีอะไรทำ แม้แต่งานก็ทำไม่ได้ วันนี้ก็จะพามาอ่านโค้ดของรถมอเตอร์ไซค์ Honda ทั้งเวฟและก็สกูปปี้นะครับ มาเริ่มกันที่เวฟหนึ่งร้อยสิบไอคันนี้นะครับ รหัสมีตั้งแต่ หนึ่ง หลัก สอง หลัก และก็ สาม หลักนะครับ คันนี้ติดอยู่ สาม โค้ด รหัส หนึ่ง หลัก และก็ สอง หลักนะครับ รวมเป็น สาม โค้ด มาอ่านตัวแรกกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โค้ดแบบนี้จะเป็นโค้ดเดี่ยวนะครับ เป็นเลขหลักเดียวคือเลขแปดนะครับ โค้ดแปดจะหมายถึงว่าเกิดปัญหาขึ้นที่ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง ลักษณะอาการของปัญหาที่เกิดขึ้นคือเครื่องยนต์มีการตอบสนองไม่ดีขณะบิดคันเร่งนะครับ บิดคันเร่งแล้วเครื่องยนต์เดินไม่เรียบ เกิดอาการสะดุด แก้ปัญหาให้ตรวจซ่อมวงจรระบบไฟฟ้าตัวตำแหน่งลิ้นเร่งครับ หรือว่า แมปเซนเซอร์ มาดูโค้ดตัวที่สองกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นเลขสองหลัก ตัวแรกจะกระพริบช้านะครับ ตัวที่สองจะกระพริบเร็ว โค้ดมันจะต่อกันเลยนะครับ ให้เราดูหลายๆรอบเราจะได้อ่านถูกนะครับ เรามาดูโค้ดสองหลักนะครับ ตัวแรกจะกระพริบช้านะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็กระพริบแล้วก็ดับ หนึ่งครั้งนะครับ คือโค้ดหนึ่งสอง โค้ดตัวนี้นะครับ เกิดปัญหาที่ตัวตรวจจับออกซิเจน ลักษณะอาการที่เกิดขึ้นคือเครื่องยนต์ทำงานปกติ ทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้จะอยู่ตรงท่อไอเสียนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับออกซิเจน บางทีทำให้รถเราสะดุดได้นะครับ เวลาขับไปขอบคุณครับ